นอน
ต้องไปหาแล้ว
มีเงิน
มันบ่มีเงินซั่นเดะเดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ได้บอกผู้ใด
โอ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ผมเลี้ยงเป็ดเลยนี่
ไม่ได้เกี่ยวนะ
วันเกิดอาจารย์ก็ซื้อเป็ด
เหล้าขาวแล้ว
สไตล์เรา
สามลังเอ้ยเพ่
เนาะ เด้
เจ้าทำท่าเก่ง
ลิเวอร์พูลจนจบอะ
เดี๋ยวกลับบ้านเมียเรียกอีกโถ่เอ้ย
เอาก็เห็นใจพี่หน่อยเวลาพี่อาจจะอยู่กับเมียน้องอาทิตย์หน้าเมีย
ลาฟอสจ่ายไปฉลับนิดนึงครับแต่
คัน
ตัวอีกแล้ว
พี่เข้า
มีเมียกัน
มาทีไรก็ตัวทุกทีเลย
เมียพี่เข้ากับเช้าอาทิตย์หน้าพี่เข้ากับดึก
ไม่ผมไม่เข้าใจหรอกพี่เพราะผมคนไม่มีเมีย
จิ้มให้เบิ่งจักเที่ยดู
พี่เข้าใจผมไหม
ให้พี่นอนก่อนเมียหน่อยน้องจริงบางครั้งแบบบางครั้งก็
เอาบอกด้วยมันเป็นแนวใด
มันพูดยากมั้ยพูดมาสักโบกด้วยน้อง
ขาว
เอาอัน
นี่
เป็ดเฮียฮะนั่น
ขาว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 เหี่ยวหมด
กาย เป็ดเฮียอยู่หั่นโอ้ย
มือมือเจ้าของอะมันคาวหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยเปลี่ยนได้อยู่จะเอานิ้วนะน้อง
มันละมันอาบน้ำแล้วล่ะมันบ่เป็นหยังดอก
ขาวขาว
มันบ่อาบน้ำนี่ล่ะมันสีดำ มือมันน่ะ
แบร์โนซิวามี
เบิ่งเด้อ
เรียกว่าเผลอไปหน่อยนะครับเนี่ยโอ้โห
หน้านั่น
ไปอาบน้ำมาแล้ว
ปาดบาดตั้งแต่ไปลุยฝุ่นมา
ผู้สินไม่ว่า
มัน
โอ้โห
อะไรถือว่าโชคดีนะครับแล้วอาจจะมองว่า
มีหนวดมีเข้าได้เดี๋ยวนี้
ห่วยเขาก็เหี้ยมเด้อตั่วเขามีดงมีเด็ก
แต่ว่าโอลิเวอร์อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เห็นทั้งหมดจากเหตุการณ์
นั่งอันหัวฟู <laughs> แม่นว่าอาจารย์ฟูนั่งหันหลัง <laughs> อาจารย์ฟูว่า อัน มันมาแล้วมันเป็นบ้านหรือเป็นโรงแรมวะว่าซั่น
ไม่ได้ตั้งใจแน่นอนครับ
นะ
ลีเซนเซนแต่กลายเป็นดีครับอุ้ย
คุณนี่หมิ่นผมขนาดนี้เลยเหรอคุณกล้าหมิ่นผมขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกนี้ไม่ฟาวเก็บได้โอดี้
ไม่ใช่ผมบอกว่าไม่น่าใช่เด็กหรอก
ลากเจียวหาก่อน
มันไม่น่าใช่แฟนน่ะถ้าเกิดแฟนน่ะ
จริงเหรอ
คืนหลังกลับมาครับ
ต้องพาไปบ้าน
เออไม่ใช่แฟน
แต่เนี่ยมันโรงแรมผมเห็นแล้วมันเป็นโรงแรมยังไงก็โต๊ะโรงแรม
เออ
อ่า
น่ะโต๊ะอย่างนั้นน่ะ
ไม่
โอ
จะแฟนหรือเด็กอะไรอะไรก็ช่างเข้าบ้านไม่ได้
้ เชื่อผมดิ
<laughs>
กินบอกว่า
เมื่อก่อนเนี้ยผมพูดตรงๆเลย
คือสิเป็นโรงแรมแล้วเพิ่น
เช่าโรงแรมเช่าป้อบอย
ทำไมต้องเปลืองตังค์ขนาดนั้นวะจัน
จานจะกินน้ำมันเหรอ
สุดยอดไหม
จังหวะที่มาใหม่ครับ
สุดยอดไหม
ตีเรียบร้อย
เขาจะรู้ไหมถ้าเราเทไปเงี้ย
นี่ ไม่ ได้ว่าเช่าโรงแรม
จานจริงเออเนาะ
ไม่สมมุติฟอร์มไง
ออฟเด็กนะ
เนาะเออ
เออเรา
เช่าโรงแรม
ใช่ไหม
เทไปเงี้ย
จากป้อบอยเมื่อก่อนเนี่ย
แล้วผสมเหล้าขาว
พูดอะไรอย่างหนึ่งอย่าโกรธกันนะ เจ้าคือปึกแท้
พี่แป้งพี่ขอโทษด้วย หวานหน่อย
โอ้กินน้ำมันพืชเราบอกคุณว่านี่
เอาไว้หันหลามันสิเป็นหยัง
บอกมันทำไมนั่นนะ
มันหมดแล้ว
บ่ได้กินเด้รินให้จารย์ฟูเด้อน่ะ
นี่ไม่ได้
โอ้อันนี้บ่
ลาเบเชซุส
จับผิดขวดนะเกินน้ำมันพืช
เอา จานกินเหล้าขาวเหรอ
เชซุส
ใช่พี่
กินเหล้าขาวกันสองคน
เออเดี๋ยวจานก็นอนนี่อีกดิ้นผุดผุดผุด
เฮ้ยบ่ต้องเดียวนอนอยู่แล้ว
อยู่นำกันนี่ล่ะ
จานอยู่นี่ถึงเที่ยงคืน
ตีหนึ่งนะพี่
อาจารย์ใหญ่พร้อม
ตีหนึ่งนะน่ะ
หาเพื่อน
วันนั้นน่ะเหรอ
ยกให้พี่ดีใจหน่อย
เฮ้ยพี่ผมยกไปแล้วเมื่อกี้นะ
จริงอ่ะเออพี่เอา
เอา
อาจารย์ใหญ่พร้อม
มากันนั่นอีกบ่มากับสมหม้อน่ะ
อาจารย์ใหญ่จะ เชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เพราะว่าใส่ลิเวอร์พูลไปแล้ว
มาส้มมอ
วัน
มักส้มมอป่ะเอาเป็นมะนาวได้ไหม
เชลซีก็จะน่ากลัวนะครับ
อ๋อมะนาวเหรอ
มะนาวดีกว่า
นั้นที่แรกว่าจะปิดประตู
ความเร็วของทั้งคู่ครับ
เดี๋ยวให้
ให้ผมงับประตูไว้ให้ไม่ใช่เหรอเมื่อวานนะ
มะนาวกับเกลือเหรอ
คนนั้นอะ
ครับผมเกลือมีอยู่
บ่ได้งับดอก
เหรอ
น้อง
เอ็ดเค
เอามะนาวมา
อาจารย์กลับไปแล้วผมออกมาดู
ชินทิ้งเลยล่ะ นะ
สะดุ้งตื่นป๊อปแม่งผมจับรถได้ไปเลยนะ
หลังกลับมาใหม่ครับ
เราจะลากก็กลัวเขาตื่นให้เขานอนนะ
ค่อย
ตอนแรกว่าจะปลูกอยู่ชินบอกว่าปลูกอยู่เอ้านอนไว้นี่แหละ
แม่แก้มก็กินเก้าพี่อยู่วันนั้นนะ
แล้วก็
หรือก็มันกินกับแก้มนั่นแหละ
สกายบอกว่าไม่ต้องไปสะกิดเขาหรอก
นอนอยู่เนี่ยน่าสงสารแต่ก็นอนเสืออยู่
ถ้าสะกิดเขาเดี๋ยว
ก็พี่กลับก่อนไงวันนั้นใช่ป่ะ
เขา
พี่ดูไว้ฟูมันแข็งไว้
จะวงเวียงวงเวียงนะ
นี่ฟูมันไม่ธรรมดาว่ะกินเหล้าขาว
ไม่พี่ผมไม่ได้น็อกเหล้านะ
อาเดอร์ลู
อืม
ผมน็อกเนื้อ
เกน
อ๋อไอ้ฟูมันกินเหล้าขาวพี่
มาเตโอโควาซิ
เครียดเด้เครียดเด้ลูกพี่กักตัวเครียดแฮงเติมแต่
บดขวด แล้วชิน
บ่แม่น
เนื้อเด้
ก็เอาเหล้าขาวไหมพี่ขวดเล็กอีกไหม
นะอันห้ามันนะ
โอ้
ลูกพี่
อยู่
ดึงจังหวะ
กักตัวไม่เท่าไหรหรอก
ในบ้าน
ให้
แม่ผมอีก
เออ
เอาเสียบอลครับแต่ว่ากองเต้ก็
บอกว่าให้ซับอันนี้มาเอจะไปต้มให้
อืม
ยังไปเอาคืนกลับมาให้ได้
เดี๋ยวไปข้างน้ำก่อนพะนะ
อ๋อผมจะสับ
เจม
ให้พี่แก้ม
โอ้บ่ทันเลย
โอ
มองข้างห้น้าแล้วครับแต่ว่าลูกนี้
ยกก่อน
ล้ำหน้านะครับลูกากูก็ไม่กล้าเล่นครับ ไปต่อ
อีหยังวะ
มือหมื่นจอกไม่มีเมา
กับโน่นะครับในจังหวะที่
เอาพี่แก้ม
กองเต้ครับขออภัยครับจังหวะ
ไหม้ไปแล้วเป็ดโอ้
บังคอมาเนี่ย
เออมาลองไหม
สามปีสามปีสาม
ย้อนกลับไป
มีแต่บังไข่นะ
บ่ได้บ่ได้หัวนี่ไหม้บ่ได้เลย
แมนนี่เนี่ยของแซ่บเนี่ย
บังใครบังกูนี่แหละ
หัวนี่เสียเลย
โอ้นี่มันเขาใส่
ขึ้นไงท้องพี่
อันนั้นด้วยนะ
ติดจริงๆนะครับ
ใส่อะไรขมๆดีป่ะ
บอลมากกว่า
หีท่าบัว
น้ำมันเครื่องแล้วแหละ
อืม
เอา
2 เท่า3 เท่าเลยนะครับ
น้
thank you
นี่ครับ ว่ายังไม่มีสกอร์เท่าไหร่ครับซิตี้
เฮ้ยบ่เคยเฮ็ดเป็ดนะ
มาหน้ากลัวแล้วครับจอคันเซโลแต่โอ้โห
เอาอันลองพลิกหัว
เป็ดนี่มันต้อง
ดูมันนี่ไม่ผม
เบิ่ง พลิกหัวอีกลายมั้ง
ใส่น้ำ พริกหัวเนี่ยเหรอ
นี่
ไม่
ผมจะถ่ายรูปจักหน่อย
เอ้ย
ลอกมาเยอะแล้วก็ขี้เกียจซอย
ตามมาครับแล้วก็บล็อกไว้ครับ
พลิกเออพลิกลายหนึ่งเนี่ย
นี่ครับ นี่จังหวะสุดท้าย
พี่ขายพี่เลยพี่แก่แล้วน้องเอ้ยพี่เหี่ยวแล้ว
รอคือเก่านั่นแหละ
เฮียพอทำเฮียว่าไม่ทำพระ
อืม เดือนหน้าเนี่ย43
สม
ปีแล้วนะ
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะสมัยพี่เฟี้ยวๆ
เดือนหน้า43 ปีแล้ว นะเฟี้ยวๆนี่สาวเห็นน้ำแตก
เดีย มงอยู่แล้วนะครับ
จริง
ไป
ลอยเสาแรกครับ
ฉีกกันหน้าแนวฉีกกันหน้า
บอล
แกดิ้นดิ้นดิ้นแกเห็นนะก่อนที่
เข้ามาแนวฉีก
โซ่เหมือนไม่นึกว่าบอลจะมาถึงเขา
ตาบอสเกล
โหดไป
นะครับ
นี่ยังนี่ยังนี่
อาจจะไม่ดี
เอบอยไง
ตัวแล้วบอลมันหลุดออก
นะ
อันนั้นตั้งบอยจะเข้าอันนี้เอยังเอบอยไง
หลังไป เจ็บไม้เจ็บมือหันเลย
อีบอยแบนด์ไม่ได้หรอกอันนี้
ไม่ใช่เอ๋เอ๋
เอหมดสภาพ
เปิดกดดันได้ดีนะครับเควินเดอบรอย
ไม่ใช่เอ๋เอ๊ะอะไรวะ
เอเอโอโออู
เอ๊ะ
นี่ครับ
ได้ไหม
เอ๋เอ๊ะอะไรวะ
ต้องยอมรับแต่ก่อนพี่ไม่เคยยอมรับว่าพี่แก่นะ
เข้าออกในกรอบหกหลาเลยครับแล้วโยนมาตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวนี้เริ่มหัวงอกแล้วเนาะ
ยัง ทุบทิ้งออกมาได้ครับเมนดี้
เดือนหน้า
ไม่
มันม่วนในวันที่นี่
ไม่เริ่มแล้วพี่
มาเลยครับ
มันงอกแล้วล่ะ
หมดแล้ว
เอาเนี่ยเลมอนกับส้มโม
เฮ้ย
เลมอนมันเอียงเนาะจีนี่
หีเท้า
อ๋อลืมไปภาษาอังกฤษที่ว่ามะนาว
กาย กาย
เดี๋ยว
กันใหม่ครับ
นาว
หัวท่าบีดำปีปีเลยวะ
เอาเกลือ
เราคัน
เฮ้ยชินพี่ว่ามันถ่านมันจะหมดแล้วลืมไป
เดี๋ยวเอาย่างให้มันสุกเลย
ขึ้นบนมันจะสุกแล้ว
มันจะใหม่มันจะใหม่
งงงอีกกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยน้ำขาว
มันจะมอด